ไหนทีดูกุ้งดิดกุ้งใหญ่ปะตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้ของตาอันนี้ของพี่นุ้ยเป็นตัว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 นี้พี่อามกินตัวนี้เป็นตัวตัวคุณกินตัวนี้เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยวกุ้งหล่นยิงไข่กุ้งว่ะยิงไข่กุ้งเลยกุ้งว่ะมันแย่งกินไข่ปลาดุกกันแย่งฆ่ากันใช่ป่ะปลาดุกไข่ไข่ปลาตะไหวดปลาตะไหวด้วยอร่อยไหมเพริ๊นไปพัดเตาดิพัดเตาอืมไปพัดตรงนี้เพริไม่คุกยืน อะไรเซนเทนเ,เดี๋ยวมอกุ้งหล่นกินอันนี้มั้ยทำไมอ่ะตัวใหญ่กว่าตัวนี้ยนละคะตัวเนี้ยไม่รอแม่เลยมากนะท่น